กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับรถกระบะมือสองกันนะคะ คันนี้จัดทรงมาหล่อเรียบร้อยพร้อมซิ่งเลยค่ะทุกท่านเป็นรถบ้านแท้ๆเจ้าของขายเอง สดได้ลดได้ด้วยนะคะ สดสามารถเจรจาต่อรองได้หน้างานค่ะ หรือสำหรับท่านใดที่ต้องการผ่อนต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทางด้านผู้ขายยังรับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย ผ่อนเดือนละประมาณ 4,000 บาทค่ะ บวกนิดหน่อยนะคะ Isuzu dmax ปี 2011 ค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ เบรกมือใช้งานได้ครบ แอร์เย็น เครื่องยนต์แน่นๆ ไม่มีควันเดิมๆ ไม่เคยซ่อม ช่วงล่างแน่นค่ะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ รถสภาพแบบเดิมๆ ทั้งคันเลยค่ะ หน้าหลังเดิมๆ เลยทีเดียวนะคะ ราคา 189,000 บาท สดได้ผ่อนได้ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิป โทรไปคุยโดยตรงนะคะ นัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจขับเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิป หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยค่ะ ส่วนแอดมินเองขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ